Seed Lady.
สวัสดีค่ะ อันนี้ดีเจดิวอริสราทองบริสุทธิ์พูดนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศเข้าสู่ Seed Lady ครั้งที่ 41 กับการเป็นดีเจครั้งแรกที่คลื่น Seed 97.5 FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะมาในตอน Lady Sexy Cocktail ดิวก็จะมาทำให้ชาว Seed เคลิบเคลิ้มตลอด 2 ชั่วโมง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเลยนะคะ และคุณผู้ฟังสามารถทักทายหรือพูดคุยกับดิวได้ที่ SMS 4111975 หรือโทรเข้ามาที่ 02-245-7183 ค่ะ ก่อนที่ช่วงหน้าเราจะกลับมาสนุกกับเรื่องราวลับๆของดิวใน Ladies 20 Secret ตอนนี้ดิวก็จัดช่วงพิเศษมาเป็นออเดิร์ฟให้กับทุกคนคุณผู้ฟังก่อนนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยดิวมาในทีม Lady Sexy Cocktail ทั้งที ดิวก็เลยจัดมีบาร์เทนเดอร์ส่วนตัวของดิวมาโชว์ลีลาการ mix ค็อกเทลสูตรพิเศษด้วยค่ะ รับรองว่าเด็ดสุดๆค่ะสำหรับใครที่อยากชมภาพบรรยากาศนะคะ ก็เข้ามาชมกันได้เลยที่ seedcave.com และตอนนี้ก็เชิญไปพบกับเขากันได้เลยค่ะ พี่เข้าฟ่าง The Bartender กับช่วงเข้าฟ่างเอาคืน
ขอต้อนรับฮะดีเจข้าวฟ่างด้วยนะ สวัสดีผู้ฟังด้วยนะฮะอยู่กับดีเจดอทนะฮะ
เหมือนขายส้มตำไหมครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันจะล้มอ่ะ
บรรยากา ศตอนนี้นะครับผมแอบแจมอยู่ข้างหลังนะฮะ
เออเออก่อนก่อนเออ
สวัสดีน้องดิวด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาล่ะเฮ้ยเข้าช่วงอะไรเนี่ย
นี่ไง
ดีเจข้าวฟ่างอะไรเนี่ย
เขาฟังเอาคืนเขาฟังเอา
ข้าวฟ่างเอาคืน
ครับผม
คืนค่ะ
อ่ะข้าวฟ่างลุยฮะ
ขอบคุณคุณดิวมากนะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีด้วย
สวัสดีข้าวฟ่างด้วย
ใช่ใช่นี่เขาบอกว่ามีนี่เลยสองสูตรครับ
นะครับ
นอกวันนี้เป็นค็อกเทลใช่ไหม
โอ้วันนี้บอกคุณผู้ฟังก่อน
ธีม
บอกคุณผู้ฟังก่อนว่าตอนนี้ดีเจข้าวฟ่างมาพร้อมกับโต๊ะค็อกเทลที่เป็นสูตรผสมอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะฮะคุณผู้ฟังอย่างที่ดีเจดิวได้บอกไปใครที่อยากเห็นภาพเข้าไปดูได้ที่seedcave.com นะฮะ
ใช
ครับผม
โอ้โห อุปก่ รณ์เยอะแยะมีอะไรบ้างเนี่ย
มีนี่ครับจะทำส้มตำครับ
<laughs> จะบ้าเหรอมันทำส้มตำเลยตอนนี้ค็อกเทลเหรอ
ทำค็อกเทล เดี๋ยวเรามาทำค็อกเทลให้ชิม
อ่ะคุณจะเอาคืนยังไงมา
นี่เลยเรามี 2 สูตร
อืม
สูตรแรกเราต้องบอกก่อนว่าเป็นสูตรนี่
อ่ะ
Ice Slice Black ครับ
Ice Slide Back
ขอบคุณดิวที่ทำที่มา ด้วย
Ice Light Back Cocktail
ใช่ Ice Slice Black
Ice Slide Back เหรอ
ได้ inspiration มาจากตอนLady คุณยาย่าหญิงครับ
อ๋ออ๋อ slide back
อืม อ๋
Slice Black
อ๋อ
อ
แล้วแกไม่เรียกว่าเอาไปถูหลังล่ะ มันจะ slide back slide back อะไรล่ะ
Black ไงเป็นค็อกเทลไงเดี๋ยวเราจะทำให้ทานทำให้กันนะครับ
เออเออเออ
สูตรนี้เดี๋ยวผมจะให้ชิม
อืม
ส่วนสูตร 2 ครับ เขาบอกว่าเป็นแบบ รสชาติแบบหอมหวานได้แรงบันดาลใจมาจากนี่เลย ตอนที่ lady คนเนี้ย คุณพวกฮอร์โมนมาคุณ
อ๋อ
ใช
ฮอร์โมน
่
น้องสไปซ์น้องฝน
ได้ชิม เดี๋ยวได้ชิม
เอาสองสูตรของคุณ
ฮะ
มาแค่นี้เอง
มาแค่นี้
คุณไม่ วันนี้ดูสบายจังเลยนะ
สบายไหม
ดูสบาย
ใช่
อุปกรณ์เยอะดูสวยงาม
ฮะ
วันนี้ดูแบบดูเท่นะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เออเออเออนะฮะอ่ะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะ
โอ
ไปดูว่าสูตรค็อกเทลวันนี้
จะเป็นยังไงแล้วก็ลีลาของดีเจข้าวฟ่างเนี่ยการ
จะเป็นยังไง
mix จะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยดิวต้องให้ ดีเจข้าวฟ่างได้ mix พร้อมกับเพลงอีกหนึ่งเพลง ซึ่งดิวเนี่ยได้เลือกเพลงที่เหมาะกับโชว์ของดีเจข้าวฟ่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ
ใครที่อยากชมลีลาของดีเจข้าวฟ่างเป็นบาร์เทนเดอร์รีบคลิกเข้ามาที่ www.seedcave.com ได้เลยนะคะ
Seed Lady.